สวัสดีครับ มื้อนี้เซียงยาพาเลาะก็ได้มาเลาะท่งไฮ่ท่งนา อยู่ท่งไฮ่ท่งนาล่ะครับ ตอนนี้ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เซียงยาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มีแนวทางทางของฮานอยล่ะครับ ได้ยินว่าเจ๊ลำไยสิลงฮานอย ในช่องของเจ๊ลำไยล่ะครับ ช่องเจ๊ลำไยพารวย มื้อนี้เฮาก็ไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ บัดนี้ ผู้ใดมักก็จัดเด้อครับเด้อ คันผู้ใดบ่มักก็ผ่าน ทางช่องก็บ่มีหยัง ก็มีแต่เป็นแนวทางให้ครับ ถ้าผู้ใดมักก็จัดเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็น สิเข้าไปเบิ่งตัวเลขฮานอยนำเจ๊ลำไยล่ะครับบัดนี้ ถ้าเจ๊ลำไยมีแนวทางจั่งใด เฮาก็ไปเบิ่งนำเพิ่นเด้อครับเด้อบัดนี้ เป็นเลขฮานอยครับ เลขฮานอย เลขรายวันล่ะครับ
ปล่อยแนวทางตัวเลขเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้ก็รับประกันแตกทุกมื้อล่ะค่ะ แตกทุกมื้อ ท่านใดเข้ามาแล้วก็บ่ผิดพลาด บ่ผิดหวังค่ะ ท่านใดที่มักแนวทางฮานอยหรือลาวเนาะค่ะเนาะ เจ๊ลำไยให้แนวทางมามื้อนี้ รับประกันแตกค่ะ เดี๋ยวจับคู่ให้ จับคู่ให้มื้อนี้น้อยจะวิ่งไปที่เลขวิ่ง เลขวิ่งจะมีอยู่ห้าหกโตค่ะ ห้าหกตัวเนาะ เลขวิ่งมื้อนี้ 6 0 4 8 7 2 ค่ะ เลขหกตัว เลขหกตัวนี่สามารถจับคู่เข้าหากันได้เด้อค่ะเด้อ เลขหกตัวนี่ จับคู่เข้าหากันได้ จับสองตัวหรือจับสามตัวค่ะ วิ่นใส่กันก็ว่าได้ไป เป็นเลขวิ่นเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นเลขเก่งล่ะค่ะ ชุดเก่งจับมาให้แล้ว มีแต่ตัวเก่งๆ จับวิ่นใส่กันมาให้แล้ว น้อย น้อยกับลาวล่ะค่ะ รูด เขียนคำว่ารูดก็ได้ เดี๋ยวจะไม่เห็น อันนี้คือรูดค่ะ ปากกาแดงเขียนให้ เดี๋ยวจะโซ่หน้าจอให้อยู่ ปากกาแดง เอา เจ้าก็เอาไปโซ่หน้าจอ เดี๋ยวสิเด่นให้ อันนี้จะเป็นเลขวิ่งเลขเด่น เอ้า มันบ่เป็นปากกาแดง เขียนไปเป็นดำ ไปโหลดเวลาแป๊บหนึ่ง ปากกาแดงขีดเส้นตัวเด่นให้ก่อน เพราะว่าจะมีตัวเน้นให้อยู่ค่ะ คัดเน้นมาให้แล้ว อันนี้จะเป็นตัวเลขฮานอยค่ะ ตัวเด่น เด่นให้สองตัว แต่เลขหกตัวเนี่ยจับวิ่นไปหากันได้ เดี๋ยวจับคู่ให้สองคู่ สามคู่ค่ะ 60 64 68 ค่ะ ไปได้ทั้งลาวทั้งน้อยเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้แล่นวิ่นไปได้หาลาวพัฒนานำได้ค่ะ ท่านใดมักกะ ตามต่อไปฮอดลาวเลยเนาะค่ะเนาะ จากน้อยไปแล้วเฮาก็ส่งตรงไปถึงลาวเลยค่ะ แล่นต่อเลยค่ะ หลุดต่อ เดี๋ยวให้สามตัวนำค่ะ สามตัว กระแดง 604 872 864 847 ค่ะ สามตัว ลาวพัฒนา น้อย เอาเบอร์ตัวเลขไปเบิ่ง จะเด่นให้
ใช่ดู
เด่นให้
ครับ นี่ก็เจ๊ลำไยสิเด่นให้
เอาปากกาบ่ออก เน้นไปที่ 60
60 64
64 สองคู่ค่ะ สองคู่นี่ หากท่านใดทุนบ่หลายก็เอาแต่ตัวเน้น หากท่านใดทุนหลายก็จับวินเลยค่ะ 604 872 จับคู่ใส่กันได้ค่ะ จับมัดรวมใส่กันได้ หรือจะเอาที่จับให้ 60 64 68 ก็ได้
ตัวลาวพัฒนาให้เพิ่นเนี่ย มันบ่ค่อยอยากชัดปานใด ครับ อันนี้ก็เป็นเลขของเจ๊ลำไยล่ะครับ เลขลาวพัฒนาครับ มีเลขฮานอยก็มี มันก็อยู่ในชุดเดียวกันนะครับนี่ ทั้งน้อยทั้งลาว เล่นน้อยก็ได้ เล่นลาวก็ได้ครับ เพราะว่าเลขคู่นี้มันไปทั้งน้อยทั้งลาวนะครับ ก็มีเลขน้อยก็มีเพิ่นเด่นมาให้ก็ 604 872 นะครับ รูดเลยครับบัดนี้ ผู้ใดสิจับรูดจั่งใดก็จับเลยครับบัดนี้ เพิ่นวงกลมมาให้ก็มี 60 64 68 อันนี้ก็เพิ่นก็ว่าน้อยแหละครับนี่ มาส่วนลาวบาดนี้ก็ ส่วนลาวเพิ่นก็ว่ามันก็ไปทางน้อยได้ครับ มันก็มี 60 604 872 864 847 เลขสองตัวก็มี 60 64 68 มันก็เป็นอันเดียวกันนะครับ ครับ ตัวเลขก็ได้เห็นนำกันแล้วนะครับ เด้อบาดนี้ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดบ่มักก็ผ่าน อันนี้ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ บ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ